สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะและแน่นอนค่ะเมื่อสักครู่นี้คงเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าโยจะมาหาใครวันนี้นะคะโยยังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะเพื่อที่จะมาพบกับทรงเดชทิพย์ทองค่ะพี่ทรงเดชทิพย์ทองนะคะแต่นะคะตอนนี้เนี่ยวันนี้เป็นอะไรที่พิเศษมากเพราะพี่เขาจะพาโยนะคะไปทัวร์เชียงรายแต่ก่อนอื่นนะคะมาชมหอศิลป์ของพี่เขาก่อนดีกว่าค่ะ พี่ทรงเดชสวัสดีค่ะ
อ้าวโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะโอ้ยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะบอกแล้วไงว่าหนึ่งในจตุรเทพนี่ตั้งเอาไว้เลยนะ
ครับ โอ้โห ตั้งเอง
ตั้งเองนะคะวันนี้
ตั้งเองตั้งกันเอง
คิดถึงพี่ทรงเดชมากจากเทปก่อนนู่นที่เรามานิทรรศการใช่ไหมคะวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่นี้อยู่แล้วก็อยู่ยาวกะว่าอีกนิดนึงมีคนแซวว่าไงมาซื้อที่เชียงรายเลยอยู่ไปเลยนั่นน่ะ
ครับ โอ้โห อยู่ยาวครับ มันต้องมาครับเชียงราย
ใช่ไหม
ขนาดตลกชื่อดังยังชอบมาเลยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม เราต้องมาเพราะว่าที่นี่เป็นเมืองศิลปะนะคะและของพี่ทรงเดชเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ตั้งเอาไว้ว่าเป็นบ้านศิลปิน
ต้องมา ครับ ครับใช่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 
ถูกไหมคะ มีทั้งหมดกี่บ้านคะศิลปินในเชียงราย
โอ้ตอนนี้มันเพิ่มเป็น60แล้วฮะที่มีในแผนที่ที่ครัวศิลปะทำหลังสุดนะครับ
60 ทำไมมะใครอยากมาบ้านทรงเดชทิพย์ทองนะเข้าไป Google เลยพี่
อืม
พิมพ์เลยบ้านอาจารย์ทรงเดชทิพย์ทองคนอื่นพามาถึงที่เลยจอดอยู่หน้าบ้านค่ะนี่พี่เข้ามาถึงของเข้าเต็มไปหมดเลย
พามาเลยถึงเลยใช่ไหม โอ้ ช่วงนี้ก็กำลังทำพระให้โรงเรียนเก่าพี่ที่พี่จบม.3 มา
ค่ะพี่จบอะไรคะที่ไหน
แล้วก็ จบโรงเรียนแม่จันวิทยาคมเนี่ยโรงเรียนใกล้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 บ้านมีโอกาสได้เรียนศิลปะครั้งแรกที่นี่รู้จักความว่าศิลปะหรือว่าการเรียนการสอนศิลปะครูศิลปะคนแรกพี่ก็อยู่ที่นี่
ค่ะ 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 อืม
ทางโรงเรียนเขาต้องการโดมอเนกประสงค์เขาก็มาขอให้พี่ออกแบบหรือว่าสร้างพระให้เพื่อที่ไปสร้างก็
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ตอนนี้ก็พระก็สร้างแล้วก็ปลุกเสกแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทยอยส่งก็เลย
ค่ะ
มันไม่มีที่เก็บที่โรงเรียนก็ไม่ค่อยสะดวกค่ะก็เลยเอามาไว้ที่นี่แล้วก็ทยอยส่งครับ
ก็เลยไว้ตรงนี้ เดี๋ยวขอไปดูองค์พระจริงๆพี่เอาออกมาได้ไหมได้ไหมไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อ๋อได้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  นี่ดูนี่ก็ได้ดูนี่ใช่ใช่ใช่เนี่ย
อ๋อนี่ใช่ไหม นี่
ครับอันนี้เป็นพระสิงห์หนึ่งสำเภาทิพย์ครับ
ค่ะ
เป็นแรงบันดาลใจ ตั้งแต่เด็กแล้วที่พี่เห็นพระ
ค่ะ
ในรูปแบบศิลปะเชียงแสนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เนี้ยก็ยังมี ญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ท่านอายุเยอะแล้วท่านก็จะมีพระเก่าอยู่องค์หนึ่งเป็นพระนั่งบนเรือสำเภาเป็นพระสิงห์หนึ่งนะพี่ก็ชอบมากก็ได้ไปรดส่งน้ำพระทุกปีแล้วก็ปีหนึ่งเราก็ได้ไปส่งน้ำครั้งหนึ่งแล้วก็ตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าเราอยากทำพระสักองค์เนี่ยเราก็อยากจะทำพระแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นที่มาที่ไปของพระองค์นี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ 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 อืม ค่ะ
จริงๆแล้วมีอยู่ มีอยู่สองสี
สองสี
องค์นี้จะเป็นองค์พิเศษครับองค์พิเศษครับ
AP
AP ครับ
AP
AP ครับ
อันนี้ก็จะเป็น Edition
อันนี้เป็นองค์ทั่วไปครับครับ
ค่ะ AP นี่มีทั้งหมดกี่ AP คะพี่
มีทั้งหมด5 AP ครับครับ
5 AP และ Edition นะคะ
Edition 99ครับ
99 Edition นะคะเราจะทำบุญได้ยังไง
ครับ ก็จริงๆทักมาใน
องค์ละเท่าไหร่
inbox ได้ Facebook ได้ก็มีอยู่2เนื้อนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
มีทองเหลืองกับบรอนซ์นะครับมามี2ราคา
บรอน ค่ะ
บรอนซ์ราคาเริ่มต้นที่ 39,000
39,000ค่ะ
ครับแล้วก็ ทองเหลืองก็ 25,000 ครับ
ค่ะนะคะก็เรียกว่านะมีเอาไว้ให้ได้ร่วมกันทำบุญ
ครับ ใช่ช่วยกันทำบุญครับ
แล้วก็ได้ผลงานถือว่าผลงานชั้นดีเลยค่ะของพี่ทรงเดชทิพย์ทอง
ครับ
นะคะเดี๋ยวพี่เรามานั่งคุยกันก่อนนิดนึงว่ายังไงดีกว่าเห็นพี่กำลังนั่งสเก็ตอะไรด้ว็ย
ครับ ก จริงๆแล้วก็อยู่บ้านก็ส่วนมากนอกจากงานชิ้นใหญ่ๆก็เชิญนั่งก่อนไหมครับ
โยกำลังคิดอยู่ว่าโยจะนั่งตรงไหนที่มันจะไม่หักพี่
นั่งตรงนี้ไม่หักไม่มีหัก
แน่ใจนะว่ามันจะไม่หักพี่
โอ้แน่ใจครับแน่ใจ
<laughs> อย่างแน่นต้องถามพี่แบบว่าหอศิลป์ของพี่เนี่ยตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีงานของพี่จะแสดงก็จะมี
ก็
อื่น
ใช่ส่วนมากก็ติดงานพี่ทั้งหมดแล้วก็จะมีงานผู้หลักผู้ใหญ่ศิลปิน
อย่างลุงของลุงหวันเนี่ย
ที่เราเคารพนับถือที่ท่านเมตตาให้เรามาเราก็ไม่ได้ไปมีปัญญาไปซื้อไปอะไรเงี้ยครับอย่างอาจารย์ถวันก็มาเขียนให้ตอนที่สร้างบ้านหลังนี้ทำบุญบ้านแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดก็คืออาจารย์เฉลิมชัยมาวาดให้อีกรูปหนึ่งที่นี่ก็ถือว่าโชคดีมากท่านเมตตาเรามากครับ
อืม ค่ะ เมตตาพวกเราค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นมิ่งมงคลของบ้านเลยครับก็เอาติดโชว์ไว้
วันนี้ว่าอย่าง ตอนนี้เนี่ยพี่เองเนี่ยนอกจากแล้วจะมีงานในส่วนของงานส่วนตัวก็จะมีที่วัดสุทธิ
วัดสุทธิฮะ
จะเสร็จยัง
ก็พยายามอยู่ครับพยายามหกแล้วหก
กี่ปีแล้วเนี่ยกี่ปี
คืนนานมากครับแซงหมดอะ
จำได้ว่าตอนแรกมันไม่ได้โหเรากะไว้ไม่ได้นะ
กะไว้ประมาณ2 ปี 3 ปีก็ที่คุยกันครับ
ใช่ใช่ตอนนั้นที่เราไปถ่ายกันไงแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสคนเก่าตอนนี้เปลี่ยนนั้น
ใช่ ใช่ใช่ ยังคนเก่ายังแต่
เอายังเป็นคนเก่าหรือว่าเปลี่ยน
รองเจ้าวาดมรณภาพไปหนึ่งองค์ ท่านก็บอกเฮ้ยรีบๆหน่อยนะครับ
เพราะท่านยังรออยู่
ครับ
นะคะก็นี่ยังคุยกับพี่เขาไว้บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จเมื่อไหร่หรือยังไงอ่ะก็จะไปถ่ายตอนนั้นเราถ่ายกันมานานมัน 6-7 ปีแล้วนั่นแหละตั้งแต่ที่เริ่มอ่ะ
ใช่ตั้งแต่เริ่มต้นครับ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ยังผ่านไปก็จะเห็นเพิ่มเติม
ก็ยัง
ยังทำอยู่เหมือนเดิม
เหลืออยู่ยังเหลืออยู่2รูป
ค่ะ
ก็ถือว่า โชคดีบางไอช่วงโควิดอ่ะไม่มีงานไม่ได้ไปไหนเลยแล้วไม่มีใครมาแล้วงานอะไรต่างๆแล้วมัน
ค่ะ ค่ะ
ก็หยุดหมด
ค่ะ
เราก็เลยได้ทำเต็มที่
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าช่วงโควิดอ่ะได้6ชิ้นเลยนะ
อืม
คือทำก่อนหน้านั้นอ่ะได้แค่4ชิ้น
ค่ะ
แล้วช่วงโควิดก็ ก็ได้มาอีก3ชิ้นโควิดจริงๆอะได้3ชิ้นแล้วช่วงก่อนหน้านั้นอีก3มันก็เป็น6ก็คือตอนนี้ได้อยู่10 ชิ้นแล้วก็เหลืออีก2ชิ้น
อืม แล้วอยากอีกสักรอบไหมพี่โควิดอะ
ฮะ
จะอยู่บ้านทำงาน <laughs>
โอ้ไม่เป็นไรครับดีละ คือเราอะดีจริงๆนะแต่ดีก็ต้องดีด้วยกันทั้งหมดอะคนอื่นไม่ดีเราก็ไม่ดีนะจริงๆจริงๆ
ก็ลอง ต้องบอกว่าเป็นโควิดนะจริงๆจริงๆแล้วมันเป็นช่วงของศิลปินเพราะอะไรได้อยู่บ้านวาดรูป
ใช่ใช่
ไม่งั้นนะ
ใช่ใช่
ก็จะมีกิจกรรมเยอะเหลือเกิน
ใช่ถ้าอย่างนั้นมันเป็นอะไรที่โหกลายเป็นว่าตอนนี้มันโควิดเริ่มซาเนี่ย
ค่ะ
มันเยอะกว่าเดิมอีกงานได้ออกไปนู่นไปนี่เดี๋ยวแทบจะไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยว
นั่งทำงานตัวเองเลย
เริ่มออกต่างจังหวัดแล้วเมื่อก่อนนี้แทบจะไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมบ้านยังไม่ได้ออกเลยตอนนี้ ไปเชียงใหม่ไปน่านเดี๋ยวจะไปกรุงเทพอีกแล้วคือมันก็ นะมันเริ่มเยอะแล้วฮะ
แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องไปกับน้องนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่พาขึ้นไปไหน
แถวบ้านพี่เนี่ยมันมีภูเขามีดอยมีอะไรสวยมีร้านกาแฟมีที่พักอะไรวิวสวยๆอ่ะพี่แล้วมีไร่ชาอะไรเนี่ยสวยมากครับมันคือคนมาเที่ยวที่เนี่ยจริงๆแล้ว
อือหือ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่มีเฉพาะบ้านศิลปินอย่างเดียวคนที่ชอบเที่ยวอาจจะแวบคือมันไม่ห่างอย่างไร่ที่ใกล้ที่สุดคือไร่ชา
ค่ะ อ่า
ฉุยฟง
ค่ะ
ก็ห่างจากที่นี่ไม่ประมาณ4-5 โลเองครับก็ไปแป๊บเดียวครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปไล่ชาว
ได้ชาฉุยฟงครับ
สุยฟงแล้วก็เราก็จะมีไป
เสร็จแล้วก็จะไปขึ้นดอยผาฮี
ขึ้นดอยผาฮีอ่า
ครับแล้วก็ไปพักบนนั่น
ใช่คราวนี้ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีโอกาสได้ผ่านดอยตุงไหมพี่
ครับ ผ่านแล้วก็จะไปสักการะพระธาตุเจ้าดอยตุงเลยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงราย
แวะพระธาตุ อ่าฮะ ค่ะ
ถ้าไม่ได้กราบพระธาตุดอยตุงก็เหมือนมาไม่ถึงเชียงรายเหมือนไปเชียงใหม่แล้วไม่ขึ้นไปกราบพระธาตุดอยสุเทพเขาเป็นพระธาตุเก่าแก่ที่
ค่ะ มาไม่ถึงเชียงราย
ตามตำนานนี่2,000 ปีเลยนะตามตำนานครับมีกระดูกไหปลาร้าของพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นแล้วก็
อืม อยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปไหว้เอาเลิกเอาชัย
ต้องไปครับเพราะว่าไม่ห่างจากบ้านพี่ขึ้นไปนี่ก็ประมาณ20 นาทีก็ถึงแล้วแล้วก็
ใช่
พี่ก็ทำบุญทุกปีกับพระธาตุดอยตุงมันจะมีประเพณีเดินขึ้นดอยเป็นประจำทุกปี
ค่ะ
ที่ชาวบ้านละแวกนี้เขาจะเดินขึ้นพี่ตอนเด็กๆพี่ก็เดินขึ้น
อืม
คือเราฝันไว้ตลอดเวลาวันหนึ่งเราจะได้เดินขึ้นการได้เดินขึ้นดอยตุงเนี่ยเหมือนกับเราได้เป็นผู้ใหญ่แล้วพ่อแม่อย่าอนุญาตให้เราไปเนี่ยเราต้องโตแล้วตอนเราเป็นเด็กเราก็ไม่มีโอกาสนะแต่พอเราเริ่มเป็นหนุ่มเนี่ยเราก็ได้เดินขึ้นก็เป็นความฝันและความศรัทธาของคนแถวเนี้ยครั้งต้องได้เดินขึ้น
ค่ะ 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 ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะไปดอยตุงกันด้วยจะไปไล่ชาด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายเราก็จะจบไปที่ผา
ใช่ครับ ฮีผาฮีนะคะผาฮี
ฮี <laughs> เพราะว่าเรา
กาแฟเยอะมากกาแฟผาฮีนี่สุดยอดครับ
แล้วเราก็มีนัดคนบางคน
ใช่
เอาไว้บน
ยังไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าใครอ๋อไม่บอกเหรออ๋อ
ผาฮี ยังไม่บอก อันนี้ไม่ได้เลยคนนี้นี่แบบโอ้โหซุปเปอร์สตาร์เลยอ่ะ
อือหือ
ไม่ได้ธรรมดาหล่อเหลาถึงขั้นเทพเลยต้องเทพต้องอยู่บนดอย
อืมเกือบเท่าพี่ใช่ไหม
<laughs> โอ้อันนี้หนึ่งเทพไงอันนั้นอีกหนึ่งเทพแต่จะเป็นเทพอะไรก็ต้องติดตามกันไปจนจบรายการนะคะแต่ยังไงนะคะเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงหน้าเราจะขึ้นดอยกันค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ GreatStarsArtShow นะคะ ตอนนี้นี่กำลังขับรถขึ้นไปดอยตุงนะคะ โดยที่จะมีคุณพี่ทรงเดชทิพย์ทองของเรานะคะนำหน้าไปอยู่ตรงนั้นนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าขับเองได้เองนักเลงพอค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าดอยตุงจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามไปเลยนั่นนั่นทรงเดชอยู่นู่น เมื่อสักครู่คงเห็นโยขับรถไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงดอยตุงแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ทรงเดชอยู่นี่แล้วค่ะ
มันจะชันหน่อยนะขึ้นได้ไหม
ชันมากไหมพี่
ก็เนี่ยก็ประมาณนี้แหละ
<laughs> เดี๋ยวออกไปดูก่อนนะว่าเดินขึ้นไหวไหมแป๊บนึงนะคะ ทีนี้จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแอบเปิดในรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเราต้องเบาๆเพราะกำลังสวดมนต์กันอยู่นะคะ
ครับ
พี่ทรงเดชคะอยากจะให้เล่าถึงที่มาที่ไปของพระธาตุนิดนึง
จริงๆแล้วตามตำนานนี่โอ้โหมันตั้งแต่ยุคพระมหากัสสปะอะไรนู่นนะครับ
ค่ะ
ก็ตามตำนานก็ประมาณ 2,000 ปีนะครับก็แต่จริงๆแล้ว เจดีย์พระธาตุดอยตุงเนี่ย เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะฮะเป็นกระดูกไหปลาร้าซีกซ้ายเนี่ยคือจะเป็นที่บรรจุคนในจังหวัดเชียงรายหรือคนทางภาคเหนือนี่จะเคารพและศรัทธามากแล้วก็จะมีประเพณีเดินขึ้นมาสักการะเป็นประจำทุกปีนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็สำหรับคนที่เกิด ปีกุล จะเป็นพิเศษเพราะว่าจะเป็นเจดีย์ประจำปีเกิดของคนเกิดปีกุลนะครับ
เพราะฉะนั้นคนเกิดปีกุลก็สามารถที่จะมาไหว้สักการะที่นี่ได้นะคะ
มาไหว้ได้ครับครับ ครับ
อย่างเราขึ้นมานี่จริงๆเรานี่แบบตอนแรกนี่ห่วงมากรถกลัวจะขึ้นไม่ได้
ครับ
สุดท้ายขึ้นได้แต่ถ้าเกิดใครกลัวรถขึ้นไม่ได้ก็เดินขึ้นก็แล้วกัน
ก็เดินขึ้นก็ไม่ได้ยากแล้วก็มีบันไดขึ้นแต่จริงๆแล้วพี่ว่าขึ้นได้นะเพราะว่านี่ขนาดฝนตกนะฝนตกถนนลื่นมากเราก็ยังขึ้นกันมาได้แต่ถ้าเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นปกตินี่ก็สบายสบายเลยฮะก็เป็นสบายรถเก๋งรถธรรมดาก็ขึ้นได้ฮะ
โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ อากาศแบบกำลังดีเลยนะคะปลายฝนต้นหนาว
โหกำลังดีนะ ครับ
เรารู้สึกว่าสัมผัสอากาศแบบชื้นๆหน่อย
ครับ
หรือว่าอย่างเงี้ยกำลังดี
เย็นๆเลยนะฮะแล้วก็พี่ว่าตอน ปลายฝนเนี่ยมันจะดีอยู่อย่างหนึ่งต้นไม้มันเขียวสวยมากภูเขาดอยอะไรเนี่ยครับใช่ถ้าหนาวจริงๆมันก็จะแห้งมันก็จะเป็นคือไม่ได้ชุ่มฉ่ำขนาดนี้มันก็จะไม่เขียวขจีขนาดนี้
ถ้าหนาวอย่างเดียวมันจะแห้ง ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นนี่วันนี้เดี๋ยวพี่ทรงเดชจะอธิษฐานอะไร
ฮะเขาไม่ให้บอก
เหรออ่ะเขาไม่บอกกันเหรอ
ถ้าบอกแล้วเดี๋ยวไม่เป็นความจริง
เดี๋ยวเคลื่อน โอเค งั้นเดี๋ยวจะไม่บอก เดี๋ยวจะไปไหว้อธิษฐานนะคะที่พระธาตุนะคะ
อธิษฐานขอ
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรายังมีต้องไปบ่อดอย
ดอยผาฮีนะผาฮีใจเย็น
ผาฮี มันนัด
มีสติหน่อยนะ แล้วก็ จะเลยไปผาหมีนะพรุ่งนี้เช้า
วันนี้ไปดอยผาฮีแล้วพรุ่งนี้ผาหมีนะคะ
ผาฮีก่อนฮะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปไหว้ดีกว่าไหม
ไห ว้ค่ะ
ไปค่ะ
เนี่ย
กี่ต้นอันทำรอ
ก็มีเนี่ยกาฝากเพราะมันไม่ค่อยมีอันนี้มันติด
อ่า
ต้นโพเนี่ยเขาจะมาเลาะเอาออกไปแล้วก็ไปทำของขลังวัตถุมงคล
อ๋อ
ทำวัตถุช่วยชีวิตต้นโพด้วยต้นโพจะได้ไม่มีกาฝากเกาะ
อ๋อ
แล้วเหมือนกับ
นี่ขณะนี้นี่ถืออะไรเป็นอะไรที่พิเศษมากเลยเพราะว่า เมื่อสักครู่ที่เราเห็นสวดมนต์นั่นคือเป็นการทำพิธีใช่ไหมคะ
ขอกาฝาก
ขอกาฝากจากต้นโพ
ต้นโพ
ไม่มีเวลามาเอา
อ๋อ
พุทธคุณอย่างนี้เป็นไหนผมครับถ้ากาฝากต้นโพ
ส่วนใหญ่มันกาฝากมันก็มีพุทธคุณทำมาค้าขายอยู่แล้ว
อ๋อธรรมะค้าขายเมตตาอ๋อ
เมตตา เมตตามหานิยมเพราะว่าขึ้นมาสอดแทรกมาอยู่ด้วยกันอย่างเนี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ดึงคนเข้ามาหา
แล้วก็ยิ่งต้นนี้ดูแบบเยอะมาก
อ๋อ เยอะอ๋อแสดงว่ามีแต่คนอยากมาอยู่ด้วยใช่ไหมเอาประมาณนั้นนะ
ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ผาฮีแล้ว เพื่อมาพบกับแขกรับเชิญพิเศษ
ใช่ครับ
คนนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่านะคะ ถ้าบอกว่านี่คือณเดชน์นี่ก็คือเจมส์จิเลยค่ะ
อืม
<laughs> ข้างหลังเลยค่ะ พี่เสงี่ยม
ครับสวัสดีครับผมครับยินดีต้อนรับครับ
นี่เลยแขกรับเชิญพิเศษที่เรานัดมาที่นี่นะคะ
ต้อนรับสู่ความเหน็บหนาว เอาความหนาวมาฝาก
<laughs> วันนี้เนี่ยจะบอกเลยนะคะเป็นเทปพิเศษเพราะว่าเราจะพูดถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่
เจอวัน
อืมความสัมพันธ์เลยเหรอ
ความสัมพันธ์นะ สัมพันธ์ลึกซึ้งไหมครับคนนี้
โอ้โห ลึกซึ้ง
อ่ะเรานั่งเรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับผม
คราวนี้แล้วชัดเจนแล้วพี่เราคงต้องคุยกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ของพี่ทั้งคู่จริงๆเลยอะ
โดนเปิดเผยแล้วใช่ไหม
<laughs> เปิดเผยเปิดเผย
อ้าว
ไม่จริงพี่เป็นเพื่อนกันมานานหรือยัง
เออ
ก็นานแล้วนะรู้จักกันตั้งแต่อยู่เชียงใหม่แล้ว
เหรอ
รู้จักแบบแวบๆอ่ะเขา
เออ
ค่ะ
เรียนเราเรียนคนละที่
เปิดเผยกันเนี่ยไม่เจอเขาอยู่ในทุ่งบัวตองนั่นแหละ ไม่กางเต็นท์อ่ะคือผมไปวาดรูปแต่เขามีกลุ่มเขาไปเที่ยวเออ
<laughs> ไปทำอะไรที่นั่นนะ อ่ะ เออ
ไปเที่ยว
พูดได้ไหม
<laughs> ไปหาเขาไปหาเขา
เออ
อ๋อ
ไปหาเขา
แล้วไม่แล้วพี่รู้จักกันได้ยังไงอะคนจริง
ก็ได้ยินชื่อเขานะ
เออชื่อเขาเป็นยังไงฮะแต่ก่อนนี้
ฮะ
เขาเป็นหลานศิลปินอ่ะ
ชื่อแบบเสงี่ยม
นั่นแน่
ตอนนั้นรู้จักพี่สมพลยารังสีเราก็เห็นนามสกุลอ้าวทำไมนามสกุล
ค่ะ
เออ
เหมื
ดัง
อนพี่สมพล
อืม
ก็รู้ว่าเออเป็นหลานพี่สมพลอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ
อืม
เขาเป็นคนเชียงรายเหมือนกัน
แต่ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงฮะ
ก็เคยได้รางวัลด้วยกัน
อ่า
เคยส่งประกวดแถวเชียงใหม่เราก็รุ่นราวคราวเดียวกันมีงานประกวดแถวเชียงใหม่แล้วก็ส่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเขาได้ที่หนึ่งนะพี่ได้ที่สาม
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
พี่ได้ที่สามพี่ได้ที่สาม
<laughs> แล้วพี่อะแล้วพี่รู้จักกับทรงเดชได้ยังไงคะพี่ทรงเดชได้ยังไง
ก็รู้จักก็ยังบอกไปเจอทุ่งบัวตองที่
เพราะ
ทุ่งบัว
แม่หอที่เห็น
อันนั้น
ตอง
หน้าครั้งแรกนะจริงๆก็เป็นเราเป็นคนเชียงรายด้วยกัน
ค่ะ
อันนั้นครั้งแรกเหรออ๋อ
พอเรียน เรียนก็ไม่ได้เรียนที่เดียวกันเขาก็ไปเรียนผมก็ไปเรียนอาชีวะที่กรุงเทพอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ตอนปวชเขาไปกรุงเทพพี่อยู่เชียงใหม่
ค่ะ
อยู่
ค่ะ
แล้วตอนปริญญาตรีพี่ไปกรุงเทพ
เชียงใหม่ เออ
ค่ะ
เขามาเชียงใหม่เขากลับ
ผมก็กลับมาอยู่เชียงใหม่
อื
มาอยู่เชียงใหม่ก็เลยสวน
ม สั
<laughs>
ลงไป
บกันไปสวน
เออส่วนนั้นมา
สวนลงมาฮะ
กันมา
เออ
ฮะ
ฮะแล้วพอเราได้มีการศึกษางานของกันและกันไหมฮะ อ่ะพี่เห็นงานพี่เขาว่าเออเป็นไง
เห็นเขา
เห็น
บ้างรู้สึกไงพอเห็นงาน
ช่วงนั้นเขาดังมากเลยโดดเด่นได้รางวัลบัวหลวงรางวัล
อืม
แล้วทำไมพี่พูดอย่างนี้หมายถึงช่วงนี้ไม่ดังเหรอ
นั้นนี่ใช่ไหม เออ ฮะ
<laughs> พอช่วงนั้นเขาดังมาก
คือเนี่ยเขาดังในแนวประกวด
ช่วงนี้ไม่ช่วงนี้เริ่มแผ่ว
เขาโดดเด่นมากช่วงนั้นดังมากอ่ะเออแต่อย่าง
<laughs> ช่วงนี้เริ่มแผ่ว อ่ะ
เออ
ผมนี่มุดป่ามุดดอยแล้วผมไม่ได้ส่งงานประกวดไงตามวิถีของเราอยู่กับเนี้ยขึ้นเขาลงดอยแต่เขาเป็นอยู่บางกอกเขา
ค่ะ อืม
ผมเด็กในเมือง
ได้เมืองเป็นเด็ก
เด็กในเมือง
เขา
เมืองได้
เนี่ยมัน
พูดเสมอว่าเป็นเด็กเมือง
รางวัลเลย
<laughs> เขาไม่ได้เด็กเขา
เนี่ยมาดอยเนี่ยต้องอาศัยบารมีเขาแล้วนะ
บารมีใช่ไหมคะ
เออ
ตามลำพังพี่นี่ไม่สามารถ
ไม่ได้ใช่ไหม
พาโยมาพักที่นี่ได้นะเพราะว่า
ใช่อุ้ยจริงๆโอ้
นั่นแหละนะ
ต้องจองล่วงหน้า
โหหาแบบว่าที่พักยากมากบนนี้ถ้า
ฮะ
อืม
ไม่ได้บารมีของพี่เสงี่ยมนี่นะมาไม่ได้เลย
<laughs> โอ้โหโยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะคะอีกไม่นานนี่ก็จะเป็นคุมดอยแล้วนะคะ
ฮะ
<laughs>
ก็คุมหมดเลยครับ
มาวาด
โอ้
ก่อนคราว
<laughs> อยู่ทุกดอยนะทุกดอย
คราวนี้ว่าเห็นแบบว่าพี่จริงๆแล้วดูแบบสนิทกันมากมาสนิทกันตอนไหนฮะ
ฮะ
ก็น่าจะตอนมาอยู่เชียงรายเนี่ยมั้งมาอยู่เชียงรายเพราะมีกิจกรรม
อยู่เชียงรายนะครับอยู่เชียงรายใช่ อ่า
ตั้งแต่เริ่มที่จะสร้างหอศิลป์เมื่อไปฝรั่งเศสด้วยการไป
ค่ะ
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนมันจะเป็นกลุ่มเล็กๆอ่ะ
ก็เลยเริ่มสนิทกัน
ค่ะ
7-8 คนสัก10 กว่าคนอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะเล็กก็อยู่กันแค่เนี้ย
พวกพี่
ค่ะ
อ่า
ถือว่าเป็นกลุ่มแรก
กลุ่มเล็กกลุ่มแรก
ค่ะ
ที่กลับมาอยู่เชียงรายแล้วก็มาวาดรูปจริงจัง
ๆอ่า ครับ
ค่ะ
แล้วก็เลยรู้จักกันประมาณนี้มีอยู่ไม่ถึง10 คน
ไม่กี่คน
อ่า
ตอนนั้นฮะ ก็เลยสนิทกันฮะ
อืม
ค่ะแล้วก็มีทำกิจกรรมร่วมกัน
ก็ใช่ฮะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วจริงๆแล้วเนี่ยพออยากให้พูดแบบว่าใจกลางๆนะ
อืม
ให้เห็นงานพี่เหงี่ยมแล้วเป็นไงบ้างสำหรับโยบอกว่าพอเห็นงานพี่เขาจะคิดว่าโหคนอะไรวาดอยู่บนสวรรค์
อืม
นี่ก็เป็นคนอย่างนั้นจริงๆไหมที่ดูแบบดูสดใสสวยงาม
อืม
นุ้งนิ้งอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
โหไม่เหมือนไม่เหมือน
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย
แต่จริงๆแล้วพี่ประทับใจเขามากนะตอนที่ไปหาเขาทุ่งบัวตองนะคือเราทำภาพไทยอ่ะส่วนมาก
รู้หมด ค่ะ
อ่า
เราจะนอนดึกและตื่นสายนะแล้ว
ค่ะ
อ่า
เราไปนอนกับเขาเนี่ย
อ่า
ตื่นมาเขาหายไปหมดเลย <laughs> คือเอ้าหายไปไหนหมดแล้ว
<laughs> เขียนรูปแล้ว
โอ้โหอยู่ในป่านู่นเรา
เออ
ไปตามหาเขาคือพอมาคุยกับเขาเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
เขาต้องออกตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเพราะ
อ่า
ค่ะ
ว่ามันถ้าพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะ
มืด
ต้องวาดเลยเพราะมันจะเสียเวลามากต้อง
ค่ะ
อ่า
ไปตั้งเต็นท์กลาง
อ่า
เฟรมบีบสีอะไรตั้งแต่ตอนพระอาทิตย์พอพระอาทิตย์ขึ้นแสงมันจะสวยเขาจะ
อ่าก็ต้องรีบเขียน
ต้อง
ใช่ใช่เพราะ
เขียนเลย
รีบเขียนตั้งตอน
ว่า
เวลานั้นอย่างเงี้
นั้นฮะ
พี่เป็นคนที่วาดแสงสวยมาก
ยเออ
เขาจะวาดของจริงเลยเขาไปตั้งเฟรมเขาไปนอนเป็น
อืม เป็นเดือนเดือน
อยู่ในป่าในดอยเป็น
อยู่เป็น
ไฟฟ้าก็ไม่มี
อ่า
ค่ะ
คือเราตอนไปหาเสงี่ยมนะได้คิดเลยนะว่าโหทำไมเรารู้สึกเราสบายมากอะ
ค่ะ
อ่า
เรารู้สึกว่าโหตอนนั้นติดละครทีวียังขาดทีวียังไม่ได้เลยว่า แล้วมาเห็นเขาเนี่ยโหเขาไม่มีอะไรเลย
เออ เออ
คือข้าวก็ต
ค่ะ
ต้ม้
มกินต้ม
ต้มข้าวกินเอ
โอ้โ
ข้าวกิน
งทำกับข้าว
ห
ต้มข้าวกินเองอะไร
เองนะ เออ
ค่ะ
เออ
นะเราก็ไปนอนกับเสงี่ยมไปนอน
นอนเต็นท์นอนนอนบ้านพักของพานโรงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยนอนกลางป่าเลยเนาะกลางป่าเลยฮะ
เออ กลางป่ากลางป่าเลยกลางเต็นท์อยู่
ค่ะ ก็เรียกว่านะคะ ผ่านได้เห็นรู้สึกปลาบปลื้มในผลงานของกันและกัน
ครับใช่อ่า
ครับครับ
แล้วเราพูดถึงพี่ทรงเดชว่าสิคะงานพี่ทรงเดชในแง่มุมของพี่ทรงเดชในฐานะของเพื่อนกันนี้แหละค่ะ
ใช่ครับก็งานก็พิเศษมากนะก็
โอ้โห
ค่ะ
เห็นแล้วได้รางวัลที่หนึ่งได้วันโอแล้วก็คือมันเป็นอะไรที่ ที่เป็นงานที่ดูสง่าเป็นสวยคือประทับใจนะชอบมากแล้วก็มันมีความสงบมีความสะอาดในงานนะดูแล้วมันเป็นงานที่มีความสุขอะผมชอบชอบงานเขามากแต่ตอนนั้นนะ
ค่ะ เพราะว่าบอกว่ามีพอดูแล้วมันจะมีแบบ
อืม
คือต้องเป็นคนใจเย็นมาก
ใช่ใช่ก็คิดว่าเอ๊ะทำได้เอาเวลาที่ไหนมาทำอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะ
เขียนก็ไม่ได้เขียนผู้กันใหญ่อย่างผมอะเบอร์แค่เนี้ยเออขีดเอาเนี่ยแล้วมันทำได้ยังไงอย่างเงี้ย
อ่ะเขาเรียกอะไรนะภูกันเบอร์ศูนย์ใช่ไหมพี่
สูตรพิเศษสูตร
เออ ใช่ไหม
ศูนย์ศูนย์แล้ว
พิเศษสูตรพิเศษ
ศูนย์ไม่พอยังพิเศษ
พิเศษอีก
สูตรพิเศษ
อีกใช่ไหม
ปกติก็ต้องอะไรขนอะไรนะ
ครับขนยาวๆ
เออ
ขนเม่นใช่ไหมอันนี้ขนจมูกปะ
ใช่
ไม่ใช่ขนแม่นเขา
อืม
หนวดหนูอะไรวะแต่อัน
หนวด
<laughs>
นี้ไม่ถึงขนาดนั้นเราไม่ถึงขนาดนั้นเราก็เป็นผู้กันธรรมดาเนี่ยแหละผู้กันสง่าฮะฮะ
เออ กันเออ
เออทำไม
ผู้กันเล็กแต่เขียนรูปใหญ่อะคิดดูเลย
ครับ
ใช่ใช่เขาต้องบอกแบบยังไงนะ
<laughs> เพราะงานประกวดไม่ใช่ ส่งสักเมตรครึ่งจะได้รางวัลก็ไม่ใช่มันต้อง2 เมตรใหญ่ๆ3 เมตรอะไรเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยเขียนนะโอ้โห
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะที่ทั้งคู่เป็นศิลปินเชียงรายใช่ไหม
อืม ครับ
มองวงการศิลปะเชียงรายยังไงบ้างพี่
มอง
ตอนเนี้ย
ก็จริงๆคึกคักมากนะ
คึกคักครับอ่า
คึกคักแล้วก็มีพื้นที่ที่ให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงงานอย่างขัวศิลปะอย่างบ้านสิงหะไคอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
คือมันมีเพิ่มขึ้นอ่ะ
ค่ะ
คือจริงๆยุคพวกพี่มันก็เริ่มมีแล้วนะ
ค่ะ
ฮะ
มันจริงๆนะจังหวัดเชียงรายมันพิเศษมากเลยมันอยู่ดีๆมันก็เป็นจังหวัดที่อยู่ชายแดนอ่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
บังเอิญมีแกลเลอรี่อ่ะ
ค่ะ
ใช่
มันแปลกมากนะ
อือฮึ
มีแกลเลอรี่แสดงงานมีตั้งแต่รุ่
มีหอศิลป์
นพวกพี่จบมาใหม่ๆมันก็มีแกลเลอรี่รองรับแต่มันไม่ได้ใหญ่ใหญ่อย่างนี้นะ
ค่ะ
มันก็มีขึ้นมันแล้วพอตรงอหิงสามันก็มีนายอาร์ตเพิ่มมาอีกนายอาร์ตก็ยังมีตอนนี้นายอาร์ตก็ยังมีอยู่
ในอาร์ตแกลเลอรี่
ค่ะ
มีขัวศิลป์มีอะไรพวกนี้แล้วตอนนี้พี่ว่าเวทีการแสดงออกของคนรุ่นใหม่เนี่ยมันโอกาสมันเยอะ
ค่ะ อือฮึ
เยอะกว่าพวกพี่เยอะเลยคือสมัยก่อนอย่างเสงี่ยมเนี่ยเขาต้องเอางานไปแสดงกรุงเทพนะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ที่เราเจอกันที่บองโบเช่
ใช่ อ่าใช่ปีหนึ่งก็ลุ้นทีหนึ่ง
อ่าบองโบเช่
แล้
<laughs> อ่า
จำได้
วค่าใช้จ่ายสูงมาก
ค่ะ
ใช่
เวลาแสดงงานแต่ละครั้งเนี่ยโอ้ใส่กรอบ
อืม อ่า
คือเฟรมแต่ละเฟรมใส่กรอบอีกหรือว่าทำสุญญบัตร
ใส่กรอบ ค่าขนงานไป
ค่ะ
ครับ
เอกใช่ไหมคนส่งเราก็ต้องไปอยู่กรุงเทพ
มา
ใช
เองใช่ไหม
แถ
่
ใช่
ลงข่าวอะไรเยอะแยะเลยเมื่อก่อนนี่
ค่ะ
เยอะแยะ
ยากมากแล้วเขาแสดงงานเป็นประจำทุกปีเลยแสดงตลอดฮะ
อ่า
เฮ้ยเขาเป็นคนขยัน
โหขยันจริงๆคือคือคือ
เนาะเป็นคนขยัน ขยันซะเราคิดว่าเราขี้เกียจเลยอะ
คือผม
ไม่รู้ <laughs>
คือ พี่มารู้จักศิลปินเนี่ยถ้าบอกว่าเวลามีคนบอกว่าพี่ขยันเนี่ยพี่ไม่ใช่หรอกพี่มาเจอพวกนี้แล้วพี่รู้สึกว่าโอ้พวกนี้ผมมันบ้า
อืม <laughs> บ้ากว่า
คือบ้าคือมันวาดรูปตลอดเวลามันจะบ้าวาด
สรุป สรุปว่า
อยู่ตรงไหนก็วาดอะ
รูปอะไรขนาดนั้น
คือสรุปว่าเขาบ้าใช่ไหม
อยู่ตรงไหนก็วาดอะ ใช่
ตกลงบ้าไหม
บ้าบ้านะ
<laughs> บ้า
คืออย่างพี่นะดูงานอาจจะดูแบบโหขยันมากแต่พี่ไม่ได้วาดตลอดเวลาเหมือนเขานะ
อ่า
เออ
คือพี่ก็วาดตอนที่ตอนกลางคืนบ้างตอนอะไรบ้างแต่ตอนกลางวันปกติพี่บางที
อืม อืม
ค่ะ
มีนู่นมีนี่พี่ก็ไปนู่นคือไม่ได้วาดตลอดเวลา
เออ อืม
แล้วเวลา มาเที่ยวอะไรเนี่ยพี่ก็ไม่ได้วาดนะพี่ก็จะนั่งดูถ่ายรูปบ้างแหละแต่เขาเนี่ย
ค่ะ
ตลอดเวลา
คืออยู่ไหนก็วาดอ่ะคือ มันจะวาดอะไรกันนักนะคือนั่งรอเรานั่งอยู่เอา ไอ้นี่แอบวาดรูปละคือเรานั่งอยู่
ถ้าไม่วาดจะบ้า
ขยันขยัน
เจอเศษกระดาษอยู่ข้างตัวแล้ววาดหมดเจอถ่านเจออะไรวาดหมดเลย
เขาวาด เพราะฉะนั้นนะคะใครก็ตามทีนะอย่าได้นะปั๊บพยายามหาอะไรอยู่ใกล้ๆตัวนะแล้วยัดให้พี่แบบ
เออ
อ่า
อืม
จะให้แกจะได้หยิบขึ้นมาวาดได้
ใช่ วาดทันทีใช่ไหม
ฮะ
ค่ะคราวนี้ว่าอย่างที่โยบอกว่าจริงๆพี่โยเห็นงานพี่แล้วอะสีสันเนาะคือเห็นแล้วแบบสีแบบ
อืม ใช่
สีโยชอบไง
ใช่ใช่
ครับ
ฟ้าชมพูลูกชื่อลูกสาว
ใช่เออ
อืมอืม
โอ้โหออกมาเนี่ยแล้วก็แบบโดยเฉพาะแสงที่ออกมาจากพระอาทิตย์ยามเช้านี่แหละ
เออ ใช่ใช่เพราะผมชอบแล้วชอบเขียนแสงพวกแสงเงาชอบจริง
นี่แหละเหตุผลว่าทำไมเราถึงมาที่ผาฮีนี้
เออ เออ
เพราะว่านะฮะอยากจะมาเห็น แต่เช้าเลย
เขา แต่เขาวาดรูป
แสงแดดเช้าเช้าใช่ไหม
ใช่ ใช่แสงยามเช้าที่พี่วาดเนี่ย
เช้าเช้า
จะเป็นยังไงจะพยายามตื่น
ครับผม
อืมอืม
<laughs> ตี 5แล้วเนี่ย
ตีห้าตีห้า
ถ้าไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ทั้งคู่ขอบคุณ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะสวัสดี
นะคะขอบคุณ
ผมครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ทรงเดชที่พาวันนี้
ครับ
ค่ะค่ะ
พาเรามาโดยตลอดเลยนะคะพี่คงสารเนี่ยแบบ
อืม
อืม
ตั้งแต่อยู่บ้าน
อืม
อืม
ขึ้นดอย
อืม
อืม
นะคะ จนดอยนั้นมาดอยนี้
อืม
ครับ
มาผานี้
อืม
อ่า
เหลืออีผาหมียังไม่ได้ไป
อืมอื มพามีพรุ่งนี้ลงนี่ผ่านพามีแน่นอน
<laughs> วันนี้ลงไปเจอ
วันนี้ผาหมีนะคะ
ครับครับ
ค่ะถ้าไงนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัท Culture and Ants นะคะ ขอขอบคุณสีอาร์ติสติกนะคะ ขอขอบคุณนะคะ The Manda D Heritage นะคะ ขอขอบคุณวิสตาคลินิกนะคะซันช็อปชมพู่ใจดีกรอบรูปค่ะ และอย่าลืมคลิกไลค์แฟนเพจนะคะ
อ๋อสามสอง
ของรายการ Guest Star Art Show นะคะ และก็แฟนเพจ Guest Star Art Merit นะคะสำหรับเป็นพื้นที่จำหน่ายงานศิลปะนะคะรายได้ส่วนหนึ่งสมทบทุนมูลนิธิช่างเถิดค่ะ วันนี้นะคะ เราทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณพี่อีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ค่ะครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะและขอขอบคุณ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
นะคะคุณผู้ชม
ครับ
ครับผม
ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะ
พม่าครับติดพม่านะ
เห็นไหม
<laughs> ข้างหลัง
ถ้าไม่ได้กราบพระธาตุดอยตุงก็เหมือนมาไม่ถึงเชียงรายเราฝันไว้ตลอดเวลาวันหนึ่งเราจะได้เดินขึ้นการได้เดินขึ้นดอยตุงเนี่ยเหมือนกับเราได้เป็นผู้ใหญ่แล้วพ่อแม่จะอนุญาตให้เราไปเนี่ยเราต้องโตแล้ว
ค่ะ มาไม่ถึงเชียงราย